中継白帝拳。
天差残月。
เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls ซึ่งอ่ารู้สึกมันขัดหูขัดตาอยากเปิดจริงๆสำหรับกาชานี้นะสามตัวหน้าตู้นี้ดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลสเบอิจิเบครับ ป้าฮิฟุเนะแล้วก็อ่าเซนจุมารุนะฮะ สามตัวหน้าตู้ดีหมดครับ ส่วนตัวหลังตู้นี่แบบแทบจะเล่นไม่ได้นะครับ ใช้ลิงก์อย่างเดียวเลยนะฮะ ก็มีปู่เขียวที่เพียงพอไหวอยู่นะ จริงๆก็ไม่ไหวแหละ แต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันมีบล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัดนะของสำหรับปู่เขียว เฮลซิเบอิจิเบยมทูตหน่วยศูนย์ครับ ตัวนี้สังหารยมทูตสังหารควินซี่ใส่ เอส พี ครับ ก็เป็น มีเกตเอฟเฟกต์ด้วยเกตเต็มฮิตแรงบวกหนึ่งแล้วก็ความเสียหายแรงหนึ่งร้อยฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งพอสมควรนะครับ แรง ความเสียหายแรงนี้จะแรงประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความเสียหายแรง ห้าสิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ มีไม้ตายด้วยครับ มีเกรด อ่าเกรดห้าสิบครับ ก็คือเกรดเต็มจะแรงจะมี เอส พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ หนึ่งร้อย บวกฮิตกลายเป็น สองร้อย บวกเกรด สามร้อย สี่ร้อย แรง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับฮิตไม้ตายด้วยครับ ไม้ตายแรง ก็เป็นตัวฟาร์มทั่วไปที่ว่าแรง นะฮะ มีเกรดเอฟเฟกต์ มีธุรกาสีแดง มีลดค่าป้องกัน อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแบบไม่พูดแบบโดยละเอียดนะ จะพูดแบบคร่าวๆพอ นะครับ เกรด recharge skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ สตาร์ทเกรดเจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็มีเกรด rampage ก็คือสังหารศัตรูอ่ะ เกมมันจะเต็มเร็วขึ้นนะฮะ ฮิตไม่ตายก็คือไม้ตายแรงนะครับ ไม่ติดช็อตเพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน ขอบเขตแรงแบบเน้นๆเล่นใช้สังเวียนด้วยนะฮะ เซนจูมารุยมทูตหน่วยศูนย์ครับสาย เอ พี แปดร้อยเจ็ดสิบหกครับสังหารฮอนโลตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว drop สามนะ สับสาม drop สี่ไม่แน่ใจ อ่าลิงก์รูปทำแรงสิบสองครับลบดีฉุกเฉินบวกสองขอบเขตแรงธุรกาสีแดงครับเล่นในดันผู้กันได้นะฮะ ความเสียหายแรงห้าสิบครับพิษแรงบวกสองครับไม่ตายหกสิบครับโจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ธุรการบอกศัตรูแข็งแกร่งครับศัตรูแข็งแกร่งซึ่งอยู่ในโหมดน้ำหอมใหญ่นะฮะ ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรแจ๋ว drop หยาดน้ำสีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำหอมเล็กบวกห้าน้ำหอมใหญ่บวกห้าครับ drop หยาดน้ำสิบขวดแน่ๆครับ drop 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 หยาดน้ำเยอะนะเนี่ยแล้วก็ drop สามอย่างด้วย ทีมปาร์ตี้สีฟ้าครับ ไม้ตายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บวกอีก หกสิบ กลายเป็น เก้าสิบ ครับ ไม้ตายเกือบจะแรง หนึ่งร้อยนะเนี่ย ก็คือไม้ตายแรงพอสมควรครับ แล้วก็แรงประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แรงเอาเรื่องนะสำหรับตัว drop นะ ตัว drop ปกติมันไม่ค่อยแรงขนาดนี้นะฮะ ซึ่งจงรู้สึกว่าแรงแรงมากครับสำหรับตัว drop นะฮะ ต่อไปป้า อ่า ฮิฟุเนะ ฮิกิฟุเนะคิริโอ ยมทูตหน่วยศูนย์ครับ สังหารมนุษย์ครับ สาย เอส พี ตัวนี้รู้สึกจะไม่ได้ใช้งานอะไรแบบ อ่า เป็นชิ้นเป็นอันนะ ลดคนทำแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถูกออกแบบมาให้แรงครับ มีฮิลหมู่ครับ ไม่ติดแข็ง เราบริฉุกเฉินบวกหนึ่ง Ability ขอบเขตแรง ยี่สิบ ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิตแรงบวกสอง ไม่ตาย สี่สิบ ติดสถานะ ห้า วิครับ ติดช็อต ความเสียหายทั้งหมดบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยืดเวลาถ้าเสริมพลังครับ ทะลุกาศสีน้ำเงินครับ เล่นตามผู้กันได้ครับ เพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลัง พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อติดสถานะผิดปกติครับ ฮิตบวกสองครับ สองร้อยแปดสิบ ความเสียหายแรงอีก อ๋อ โอเค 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 สองร้อยแปดสิบ ครับ ความเสียหายแรงกับติดช็อตครับ หนึ่งร้อย ครับ สามร้อยแปดสิบ ถ้าเสริมพลัง ห้าสิบ สี่ร้อยสามสิบ ป้ายคิฟูเนะรู้สึกแรงมากนะ แรง แรงฝ่ายเฮลซิเบนะฮะ แต่ว่าเฮลซิเบมีไม้ตายครับ ป้ายฮิฟูเนะต้องพึ่งพึ่งติดสถานะด้วยครับ โอเค ก็มาเปิดกันสักสิบ step พอ เพราะว่าหลังตู้มันน่ากลัวมากครับ ใจก็อยากจะได้พกหน้าตู้แหละ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะ เพราะว่า หลังตู้มันน่ากลัวเกิน คือเราต้องเปิดให้ได้สามตัวหน้าตู้อะ ส่วนไอ้หลังตู้นี่เราไม่ควรได้เลยนะครับ แต่ละตัวมันแบบ มันไม่ค่อยไหวแล้วจริงๆนะฮะ ก็เอาสักแค่สิบ step พอ เพราะว่าสิบห้า step มันน่าจะแบบออกแนวเกลือนะ เดี๋ยวเก็บไว้เปิดกาชาใหม่ดีกว่า แต่เพชรผมพอที่จะเปิดสิบห้า step ไง แต่ว่าจะเบรกไว้นะ ไม่เปิดขนาดนั้นนะฮะ เปิดไปสองแล้วไม่ออกนะครับ อ่า step สามยังพอกู้หน้าได้บ้าง เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าได้ตัวอะไรนะ อือหือ เก่ากึก ศูนย์สามเงา
上死にの槍は最長の斬魄刀やない。
อืม เก่ากว่านั้นอีก เป็นสองตัวที่เก่าจริงๆ ได้เหมือนไม่ได้ครับ เออ ถือว่าปั๊มเพชรเอาแล้วกัน มา step สี่เลย แต่ไง step ห้าเราก็ต้องได้ครับ step สี่ไม่ได้ครับ สี่ step แรกออกแนวเกลือแล้วเนี่ย ไปลุ้นกันที่ step ห้าครับ จะได้ตัวแบบไหน ไอ้หน้าตู้มาสักทีเถอะ จะได้มีกำลังใจ การันตีหนึ่งตัวแน่ๆครับ
したわしは
โอ้
その身と刃に太陽をまとっておる。
ปูเขียวครับตัวนี้ครับ ก็ใช้ในไร้สังกัดนะ แต่ปัจจุบันก็มีผู้ว่าบอกการหลีกและสังกัดอะไรประมาณเนี้ย มันมี เยอะแล้ว แล้วก็ดีดีกว่านี้เยอะนะฮะ โอ้ ป้าโอโรฮนะตัวเก่าครับ เมื่อก่อนเคยเป็นท็อป พี วี พี มาก่อน ปัจจุบันน่าจะไม่ไหวแล้วนะ ถึงจะเป็นเวลม่วงก็น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วครับ ก็ใช้ในการลิงก์เอาแล้วกัน สำหรับใครที่มีนะ สเต็ปที่หกครับ
挽回したわしは。
เอาอีกแล้ว มาบ่อยจริง หลังตู้ไม่อยากได้ ฉันอยากได้หน้าตู้ อื้อหือ สเต็ปเจ็ดครับ นี่เราจะเค็มเกินไปไหม ถ้าไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนี่ก็เค็มเกินนะ ได้สักตัวสองตัวยังพอนะ ตัวเดียวผมก็ว่าน้อยนะ สองตัวเนี่ยพอกู้หน้าได้บ้าง
我が名はユーハ・バッハ。お前のすべてを奪うものだ。
อ๋อ ตัวเก่าครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเหมือนกันนั่นแหละ ถือว่าเอามาปั๊มเพชรเอาแล้วกันนะ อ่ะ อ่า เซนจูมารุมาครับ โอเค ดูดีขึ้นมาหน่อย สเต็ปแปด อยากได้หลวงพ่อมันไม่ออกอ่ะ นี่ก็ออกยากเกิน สเต็ปนี้ตัวเดียวครับ กดข้ามได้เลย เป็นปูอีกแล้วครับ ปูนี่โคตรหลอกหลอนเลยอะ ถ้าเปิดเยอะฝ่าสิบสเต็ปนี่คือแบบ น่าจะหลอนน่าดูแหละ แม่งมาไม่หยุด สเต็ปสุดท้ายครับ หลวงพ่อยังไม่ออกเลย
ゼロ番隊だいに艦南方新章
หึ
国王
น่าจะฮิฟูเนะนะ ถ้าเสียงมันแบบนี้นะ
貴船キリオだよ。
โอเค เฮ้ย
黒崎くんを守って戦える。
โอเค ถือว่าไม่เกลือ เพราะว่าเราได้สองตัวหน้าตู้มาครับ แต่ก็ยังขาดหลวงหลวงพ่ออยู่นะ แต่ถ้าได้สามตัวหน้าตู้มาครบในสิบสเต็ปนี้ อันนี้ถือว่าดวงดีมากครับ อันนี้ก็ถือว่าแบบโอเค ยังพอกู้หน้าได้ป่ะ มันก็ แรกๆเค็ม แต่หลังๆก็โอเค คุ้มอยู่สำหรับสิบสเต็ปนะ เป็นตัวที่ผม มีหมดแล้ว แต่ผมอยากได้เอามาเสริมให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะฮะ จึงเปิดกาชานี้หน่อย มันก็น่าเปิดนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ แต่จริงๆมันก็เสี่ยงนะหลังตู้มันน่ากลัว ถ้าเปิดแล้วได้สามตัวหน้าตู้ก็โอเคคุ้มอยู่นะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ปูมาถึงสามตัวเลยครับ โอ้โหโคตรหลอนเลย โอเค สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากไว้ที่นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ